น้องๆพี่ๆทั้งหลาย
ก่อนจะเริ่มเล่าต้องให้สลาม
นับ1 2 3ให้สลามพร้อมกันอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ให้สลามแล้วเริ่มได้
ใครจะเริ่มเล่าก่อนและคนนั้นไง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแสดง
ว่าแต่พวกเรามาแสดงอะไร วันนี้มาช่วยให้ทุกท่านฟัง มาดูสิมันจะปังขนาดไหน
เริ่มเรื่องเลยดีกว่า
อย่ามัวแต่ช้าเดี๋ยวไม่ทันการ
โรงเรียนของเราสงบอุ่น
ทุกคนอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว
เด็กๆน่ารักตั้งใจเรียน
ฝึกฝนว่าเพียงเขียนอ่าน
เรียนแล้วเล่นแล้วกิจกรรมก็เด่น
อีกสิ่งมุ่งเน้นก็คือการละหมาด
การได้ท่องไม่ขาดนั่นก็คือดวง
ท่องแล้วจำแล้วเราก็นำไปใช้
รีบอ่านให้ไวก่อนจะขับขี่
เด็กดีส่วนมากกุรอานก็เยี่ยม
ผลบุญล้นเปี่ยมเป็นหนักหนา
เรียนแล้วจำแล้วถึงอนุภา
วัดสมานั้นหนาคอยรบกวน
วันนี้ไปแล้วต้องลาก่อน
ขอตัวพักผ่อนนะมาจ้า
ไว้เจอกันใหม่ในปีหน้า
วันนี้ขอลา
บายบายชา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 น้อยแม่เอ๋ย
3 4
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์